ยิ่งตามเรื่องวัดนาป่าพง ยิ่งเห็นแต่ข้อครหา โดนถล่มทุกทิศทุกทางจริงๆ ทั้งเรื่องธรรมวินัย เรื่องครูอาจารย์ เรื่องเงินทอง มันต้องมีอะไรมากกว่าที่เห็นสิ โย สิงโต วันนี้ม้าหมุนขอขยี้ปมร้อนที่ค้างคาใจ เรื่องวัดนาป่าพง กับข้อกล่าวหาที่ว่า พระอาจารย์คึกฤทธิ์ตัดศีลของพระพุทธเจ้าจาก 227 ข้อ ให้เหลือแค่ 150 ข้อ เรื่องจริงมันคืออะไรกันแน่สิงโต ช่วยผ่าประเด็นนี้ให้เห็นไส้เห็นพุงไปเลย
จัดไปเลยม้าหมุน ประเด็นนี้แหละคือพายุที่ซัดเข้าใส่วัดนาป่าพง และถ้าอยากจะเข้าใจเรื่องนี้ให้ถึงแก่น เราต้องโยนภาพจำเก่าๆทิ้งไปให้หมด แล้วมาตั้งต้นกันใหม่ สิงโตจะเล่าให้ฟังเป็นฉากๆ รับรองว่าเจอเรื่องหักมุมแน่นอน ก่อนอื่น สิงโตขอถามทุกคนตรงนี้แหละ ถ้าเราไปถามชาวพุทธว่า ศีลพระมีกี่ข้อ เชื่อว่าเกิน 99% ตอบเหมือนกันหมดว่า 227 ข้อ ใช่ไหมล่ะ ตัวเลขนี้มันศักดิ์สิทธิ์และฝังหัวพวกเรามานาน จนกลายเป็นโลโก้ของความเป็นพระไปแล้ว ดังนั้นการไปแตะต้องตัวเลขนี้ มันไม่ใช่แค่การแก้ตัวเลข แต่มันคือการท้าทายความมั่นคงของสถาบันสงฆ์ไทยทั้งระบบ นี่ไงล่ะ เหตุผลที่เรื่องมันถึงบานปลายขนาดนี้ การสวดกับการรักษา ปมปริศนาที่ต้องคลายก่อน ปมแรกที่ทำให้คนส่วนใหญ่หลงทาง คือการติดกับดักของคำสองคำ คำว่าสวดกับรักษา คนที่ชี้หน้ากล่าวหาวัดนาป่าพงส่วนใหญ่ ยังแยกสองคำนี้ไม่ออกเลย ฟังดีๆนะ การรักษาศีลคือความประพฤติตามกฎของพระแต่ละรูป ที่ต้องคอยระวังกาย วาจา ใจตลอดเวลา ซึ่งศีลที่ต้องรักษาจริงๆ ไม่ได้มีแค่ 227 ข้อนะ แต่มันมีเป็นพันๆข้อ ส่วนการสวดพระปาติโมกข์คือกิจกรรมของสงฆ์เป็นพิธีกรรมที่จัดขึ้นทุกกึ่งเดือน เพื่อมาทบทวนหัวใจหลักของวินัย และเปิดโอกาสให้ใครที่ทำพลาดได้สารภาพผิดต่อหน้าพระสงฆ์ มันคือกิจกรรมของส่วนรวม ดังนั้น ดราม่าทั้งหมดนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าพระวัดนาป่าพงรักษาศีลกี่ข้อ แต่เป็นเรื่องที่ว่าสังฆกรรมทุกกึ่งเดือน พวกท่านเลือกที่จะสวดวินัยที่เป็นศีลแม่บทกี่ข้อกันแน่ ซึ่งพวกท่านเลือกสวดแค่ 150 ข้อ และนั่นคือจุดระเบิดของเรื่องราวทั้งหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวสิงโต พอแยกสวดกับรักษา ภาพมันเปลี่ยนไปเลย แต่ม้าหมุนยังค้างใจ แล้วโครงสร้างวินัยเป็นพันๆข้อที่ว่าเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ทำไมเราถึงไปยึดติดกับตัวเลข 227 ช่วยฉายภาพใหญ่ให้เห็นหน่อย
เจาะลึก 3 เสาหลักแห่งพระวินัย โครงสร้างที่แท้จริง คำถามสุดยอดมากม้าหมุน นี่คือกุญแจที่จะไขความลับของฝั่งพุทธวจนะนาป่าพง ถ้าเราจะเข้าใจภาพรวมของวินัย เราต้องมองให้เห็นโครงสร้าง 3 เสาหลักที่ค้ำยันความเป็นพระภิกษุเสงเอาไว้ ซึ่งสิงโตขออธิบายไว้แบบนี้ คิดภาพตามนะม้าหมุน นี่คือฐานรากอันมั่นคงของเสาหลักของศีลในพุทธศาสนา เสาหลักที่ 1 สัมปันนศีลา หลายท่านเรียกศีลก่อนปาติโมกข์ ศีลส่วนนี้เป็นพื้นฐานอันมั่นคงของเป็นพระภิกษุที่สมบูรณ์ตามหลักธรรมวินัย คือการตั้งมั่นในคุณธรรมตามแบบอย่างของพระอริยเจ้า เสาหลักที่ 2 ปาติโมกขสังวรสังวุตตา หรือศีลปาติโมกข์ นี่แหละตัวเอกของเรื่อง เสาหลักต้นนี้คือเสาโครงสร้างหลักของภิกษุทุกหมู่เหล่าที่ต้องประพฤติตาม มันคือธรรมนูญกฎหมายของพระภิกษุ ที่ขีดเส้นใต้ชัดๆว่าห้ามทำอะไรเด็ดขาด ทั้งยังเป็นเงื่อนต้นแห่งการประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์ พระภิกษุสงฆ์จึงต้องสำรวมระวังในข้อศีลส่วนนี้อย่างยิ่ง ถึงขนาดต้องสวดทบทวนกันเป็นประจำ และจุดที่คนถกเถียงกันก็คือเสาหลักต้นนี้แหละ ว่าจริงๆแล้วมันครอบคลุม 150 หรือ 227 ข้อกันแน่ เสาหลักที่ 3 ชื่อ อาจาระโคจรสัมปันนา หรือเรียกศีลอภิสมาจาร เป็นเสาต้นสุดท้าย เปรียบเสมือนสถาปัตยกรรมภายนอกอันงดงาม มันคือบุคลิกภาพของพระภิกษุ อาจาระคือมารยาทที่สง่างาม น่าเลื่อมใส ส่วนโคจาระคือการเที่ยวจรไปในละแวกบ้าน รวมถึงมารยาทสังคมที่ดี เพื่อป้องกันตัวเองจากความเสื่อม สร้างศรัทธาต่อผู้พบเห็น ข้อโต้แย้งวัดนาป่าพง นี่ไม่ใช่การตัด แต่คือความพยายามฟื้นฟูพระวินัยครั้งใหญ่ พอเราเห็นภาพสามเสาหลักแบบนี้ปุ๊บ เราจะตาสว่างทันทีว่า ไอ้ที่ทะเลาะกันเรื่อง 150 กับ 227 ข้อน่ะ มันเป็นแค่เรื่องของเสาหลักต้นที่สองเท่านั้นเอง ในขณะที่ชีวิตพระภิกษุที่สมบูรณ์ต้องรักษาเสาหลักของศีลทั้งสามต้น
โห กระจ่างแจ้ง พอเห็นภาพสามเสาหลักนี่มันชัดมาก งั้นคำถามคือ แล้วอะไรทำให้พวกท่านมั่นใจขนาดนั้นว่าเสาหลักต้นที่สองหรือศีลปาติโมกข์ที่ต้องสวดกันน่ะ มันมีแค่150ข้อ พวกท่านเอาความกล้ามาจากไหน
นี่แหละ คือจุดที่พวกท่านพลิกเกมโต้ข้อครหา จุดยืนของวัดนาป่าพงไม่ใช่การตัดศีลทิ้งดื้อๆแต่คือการพยายามจัดหมวดหมู่สิกขาบทครั้งประวัติศาสตร์ โดยอ้างกลับไปยังพระไตรปิฎกโดยตรง พวกท่านให้ความเห็นว่า ในส่วน 77 ข้อที่เพิ่มมา คืออนิยตะ 2 บวกกับเสขิยวัตร 75 โดยเนื้อหาแล้วมันไม่น่าจะใช่ปาติโมกข์ซึ่งเปรียบเสมือนกฎหมายอาญา แต่เนื้อหามันเข้ากับศีล อภิสมาจารหรือคู่มือมารยาทสำหรับพระซะมากกว่า ลองดูเนื้อหาในเสขิยวัตร 75 ข้อสิ ส่วนใหญ่มันคือเรื่องอะไร มารยาทการแต่งกายเช่น ว่าจะนุ่งห่มคลุมกายยังไงให้ดูเหมาะสม มารยาทในการขับฉันอาหาร เช่น อย่าฉันเสียงดังจับจับ อย่าฉันเลียมือ มารยาทในการวางตัวในสังคม เช่น อย่าแสดงธรรมให้คนที่สวมรองเท้าฟัง เห็นไหมม้าหมุน มันคือคู่มือพัฒนาบุคลิกภาพชัดๆ ซึ่งมันเข้าพวกกับจริยามารยาทภายนอก แต่ก็ยังสำคัญ เพราะเป็นหนึ่งในเสาหลักต้นที่3มากกว่าจะเป็นกฎหมายอาญาที่ต้องแสดงอาบัติ หรือมีบทลงโทษเหมือนกับข้อปาราชิก หรือต้องเข้าสู่กระบวนการของสงฆ์อย่างสังฆาทิเสสแล้วหมัดเด็ดของพวกท่าน คือการอ้างพระสูตร เช่นเสขาสูตร ที่ระบุจำนวนปาติโมกข์ไว้ว่า สาธิกัง ทิยัตถะ สิกขาปทะสตัง ซึ่งพวกท่านเอาความจากพระไตรปิฎกฉบับหลวงว่า 150 สิกขาบทถ้วน ดังนั้นในมุมของพวกท่าน นี่ไม่ใช่การตัด แต่คือการฟื้นฟูจัดระเบียบวินัยให้กลับไปสู่โครงสร้างดั้งเดิม ที่ถูกต้องตรงตามพระสูตรต่างหาก
ฟังเหตุผลฝั่งวัดนาป่าพงแล้วก็โคตรมีน้ำหนักเลยนะสิงโต แล้วทำไมคณะสงฆ์กระแสหลักถึงไม่ยอมรับล่ะ น่าจะต้องมีเหตุผลที่โต้แย้งกันได้แน่ๆ
ข้อโต้แย้งจากคณะสงฆ์ฝ่ายปกครอง อำนาจศักดิ์สิทธิ์แห่งปฐมสังคายนา ถูกต้อง ฝ่ายปกครองของคณะสงฆ์ก็มีไพ่ตายที่ทรงพลังเหมือนกัน และไพ่ใบนั้นก็คืออำนาจและมติของปฐมสังคายนา การประชุมครั้งประวัติศาสตร์ หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานแค่3 เดือน ลองจินตนาการภาพตามนะ พระอรหันต์500 รูปนำโดยพระมหากัสสปะ พระอุบาลี และพระอานนท์ประชุมกันเพื่อรวบรวมคำสอนทั้งหมด พระพุทธเจ้าเคยอนุญาตให้ถอนสิกขาบทเล็กน้อยได้ แต่ไม่มีใครกล้าฟันธงว่าอะไรคือเล็กน้อย เพื่อตัดไฟแต่ต้นลมและป้องกันคำครหา พระมหากัสสปะจึงเสนอมติหยุดโลกว่า เราจะไม่เพิกถอนสิ่งที่ทรงบัญญัติไว้แล้ว และจะไม่บัญญัติสิ่งใหม่ขึ้นมา ซึ่งพระอรหันต์ทั้งหมดเห็นชอบเป็นเอกฉันท์มตินี้ได้กลายเป็นรัฐธรรมนูญของคณะสงฆ์ฝ่ายปกครองมานับแต่นั้น และคัมภีร์รุ่นหลังอย่างสมันตปาสาธิกาก็บันทึกชัดเจนว่าในการสังคายนาครั้งนั้นได้มีการรับรองวินัย 227 ข้อไว้เป็นที่เรียบร้อย ส่วนคำว่าสาธิกังที่แปลว่าเศษ นักปราชญ์ทางพุทธศาสนาอย่างท่านปอ.ประยุตโต อธิบายว่ามันควรแปลว่า ยิ่งกว่า หรือเกินกว่า ซึ่งก็คือกว่า 150 ข้อ มากกว่าจะแปลว่า 150 ถ้วน ตามพระไตรปิฎกแปลไทยบางฉบับ ดังนั้นตัวเลข 227 ที่เกินกว่า จึงไม่ขัดแย้งกับคำนี้ของท่านหลวงพ่อสมเด็จวัดญาณเวศเลย นี่คือการตีความแตกต่างครั้งใหญ่ ระหว่างฝ่ายวัดนาป่าพงที่อ้างว่ายึดตัวบทดั้งเดิมในพระสูตรเป็นใหญ่ที่สุด และฝ่ายคณะสงฆ์สายหลักที่อ้างว่ายึดมติของที่ประชุมสงฆ์ครั้งปฐมสังคายนาเป็นที่สิ้นสุด ซึ่งต่อมากลายเป็นมติมหาเถรสมาคมองค์กรปกครองคณะสงฆ์ไทย และในที่สุดยกสุดท้ายก็มาถึงปีพ.ศ. 2557 มหาเถรสมาคมมีมติชี้ขาดให้คณะสงฆ์ไทยทั่วประเทศสวดพระปาติโมกข์ 227 สิกขาบท เป็นการประกาศจุดยืนขององค์กรปกครองสูงสุด แต่ในช่วงแรกทางวัดนาป่าพงก็ยังคงยืนหยัดสวด 150 ข้อตามเดิมท่ามกลางแรงสนับสนุนของลูกศิษย์ที่เหนียวแน่น และเพื่อเป็นการโต้กลับ ทางวัดนาป่าพงได้รวบรวมวินัยทุกข้อในพระไตรปิฎกที่กระจัดกระจายนอกเหนือไปจากศีลปาติโมกข์มีทั้งข้อเล็กข้อน้อยมากมาย แล้วจัดพิมพ์เป็นหนังสือชื่ออริยวินัย ที่มีศีลเป็นพันๆข้อ บทสรุป จากผู้ตัดศีลสู่ผู้ทวงถามศีลที่หาย
เข้าใจแล้ว นี่คือการพลิกเกมจากผู้ถูกกล่าวหาให้กลายเป็นผู้ตั้งคำถามกลับสินะ
ถูกต้องเป๊ะเลย มันคือการเปลี่ยนสถานะครั้งสำคัญ จากที่เคยถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ตัดศีล 77 ข้อ พวกท่านกลับกลายเป็นผู้ทวงถามว่า แล้วศีลอีกเป็นพันๆข้อที่เหลือนั้น มันหายไปไหนจากสารบบการศึกษาของสงฆ์ไทยตั้งแต่เมื่อไร พี่สอนกันให้รู้จักแค่ 227 ข้อเท่านั้น ตอบสิ แต่อย่างไรก็ตาม เสียงตะโกนด่าว่าไอ้พวกตัดศีลอาจจะยังดังกว่าเสียงคำอธิบายเสมอมา แต่เบื้องหลังวาทกรรมง่ายๆนี้ คือสมรภูมิทางข้อมูลที่ลึกซึ้ง และยังไม่มีทีท่าว่าจะจบลงได้ง่ายๆเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม เพื่อยุติข้อโต้แย้งที่ลุกลามนี้ ในช่วงเวลาต่อมา ทางวัดนาป่าพงได้ประกาศยอมปฏิบัติตามมติของคณะสงฆ์โดยให้เหตุผลเชิงกลยุทธ์ว่า การสวดเกินดีกว่าสวดขาด หมายความว่าแม้จะยังเชื่อมั่นในจุดยืนของตนเอง แต่การสวดเพิ่มอีก 77 ข้อที่ท่านมองว่าเป็นเรื่องมารยาทอันดีงามเข้าไปด้วย ก็ไม่เสียหายอะไร และถือเป็นการเคารพมติของสงฆ์ส่วนรวม เพื่อให้ทุกอย่างเดินหน้าต่อไปได้ ฟังสนทนาธรรมที่ช่องชาวพุทธกลับใจ
กดติดตามไลค์แชร์เป็นธรรมทาน